มีเรื่องจะเล่าให้ฟัง เคยเจอนั้นไหม คางคกอะโดนรถเหยียบอะ มันมีเรื่องอยู่ สงสัยไหมว่าเอทำไมคางคกแม่งโดนรถเหยียบ บ่อย แต่กบไม่มีนะ แทบจะไม่มีเลยนะกบ น้อยน้อยมาก มันมีนิทานอยู่ อ่า คางคก มันสงสัยว่าเอ๊ะทำไม กบอะกระโดดข้ามถนนไปมา แล้วรถไม่ไม่เหยียบ เออ มันก็มาแอบดูกบเนาะคางคกอะ กบมันกระโดดย่อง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 ข้ามไปกินแมงเม่าฝั่งนู้น ข้ามกินแมลงฝั่งนู้น เสาไฟฟ้าฝั่งนู้น ฝั่งถนนอะ แล้วมันก็กลับมา โดดย่อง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 รถก็วิ่งไปวิ่งมา รถไม่ชนเอา รถไม่เหยียบอะ ไอ้คางคกเห็นทำท่าจะไปมั่งไม่ได้ทีเนี้ย กลัวดิ เพื่อนก็โดนรถเหยียบหลายตัวแล้วอะ เออ ก็ตัดสินใจ แต่ไม่ค่อยชอบไอ้กบหรอกนะคางคกอะ ก็ตัดสินใจว่า เอ ไปขอวิชาจากไอ้กบทีงั้นอดตายนะ อดตายก็เลยไปถามว่า ไอ้กบ เอ๊ะทำไมแกข้ามถนนแล้วรถไม่เหยียบแกวะ เออ ไอ้คางคกถามไอ้กบ มันจะไปยากอะไรวะ ไอ้กบพูด จะไปยากอะไร นี่เดี๋ยวแกคอยดูฉัน คอยดูนะ พอเห็นไฟสองดวงอ่ะ ให้อยู่ตรงกลาง ไอ้กบก็โชว์ลีลาเลย กระโดดย่อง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 ข้ามไป ไปเจอรถไง เห็นไฟสองดวงหมอบอยู่ตรงกลางไง หมอบ รถก็วิ่งคล่อมไปฟิว ไอ้คางคกตะลึง เออ ไอ้กบเนี่ยมันฉลาดเนาะ ไอ้กบก็เลยบอกว่า งั้นแกลองมั่งเลย เดี๋ยวฉันจะอยู่ดูให้ ไอ้กบข้ามไปรอฝั่งนู้นแล้วไง คางคกก็โดดไปเลยย่อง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  ไอ้กบก็โดดย่องย่องข้ามไปรอฝั่งนู้นแล้วไง ไอ้คางคกโดดไปย่องย่องย่อง พอเจอไฟสองดวงปุ๊บไอ้นี่นอน นอนแผ่เลย พอเห็นไอ้กบทำแล้วอะ นอนแผ่เลย รถวิ่งมาไฟสองดวงให้อยู่ตรงกลางไอ้กบบอก เสียงดังแป๊บ เรียบร้อย ขี้แตก สามล้อแดง สามล้อ รถสามล้อแดงมา <laughs> รถสามล้อแดงมา เรียบร้อย